ได้แค่นั้นแหละ จี จี
ว้าว เจอรี่วะคุณเจอรี่ เขาจะเล่นเพลงอะไรใส่ผมมาดูกัน ถ้าเขาไม่เลือกผมจะเลือกไว้เลือกเพลงตึงๆอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เลือกวะ อุ้ย เพลง มอดเวียดไม่ขึ้นเลยวะ เอาวะ
แองกี้เหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่อีกเพลงหนึ่งโอ้โห
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรเนี่ย
รอเพลง อะไรวะ
I R A W R
รอเพลงอะไรวะ
เวียดไปขึ้นแล้วแหละโอ้โห ไม่ใช่แองกี้ เอ้ยคุณเจอรี่ full combo เหรอวะเนี่ย ผมยังไม่ full combo เลยแหลกมาก
ผมชอบหน้าแมทว่ะ ไม่ไม่ไม่ผมชอบหน้าแมทตอนในปกไลฟ์ เจ ที เอ ผมชอบหน้าแมทตอนแรกแม่ง
เฟียว ไม่ก็อาจจะให้
ชอบ อ่าอ่าพูดไปเลย
หรือว่าจะให้ จี จี เค มาวาดหน้าผมอย่างเงี้ยวะยิ้มอย่างเงี้ย
แบบหน้าแบบแมทในในในปกไลฟ์ เจ ที เอส อ่ะ เออประมาณนั้นแหละ ผมชอบหน้าแมทผมชอบหน้าแมทตกไลฟ์ เจ ที เอส ว่ะ อันนี้ผมชอบจริงเว้ย คือแบบ โอ้ my god
มอสมอสของคุณ เจ ดี เอช จะปล่อยวันเสาร์เลย
วันนั้นน่าจะตึง
วางเออสตอมบับเบอร์เออ
โตนดอปเปอร์
วิสเก้านรกว่ะ
เอาอะอ่าใช่ใช่
เย้คุณเจอรี่ชนะตึง
เออ
หูตอนนี้กระตุกมากคอมผมระบบผมกระตุกมากกระตุกเกินไปรับได้มาก เลย แซนต้า เจอแซนต้าครับพี่น้อง แล้วโบกมือว่ะโบกมือว่ะ
ตึงเกินไปเจอแซนต้า เจอซานต้ากึ่งเกินไป
เอ้าทำยังไงวะโบกมือ จี จี